เพราะว่าเอาจริงเกมเนี้ยผมว่าหลายๆคนก็อยากเห็นฟอร์ม EVOS ก็เหมือนถอดใจง่ายกันหน่อยนะครับแต่ว่านั่นแหละครับอุปสรรคก็นี่ฮะบททดสอบมาให้เห็นแล้วผ่านได้แล้วหนึ่งเกมนะครับเป็นแรงบันดาลใจก็เรียกกำลังใจดีๆนะครับสำหรับทางตัวของทีม
ครับผม
EVOS นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็อย่างแรกย้ำเสมอนะฮะผมค่อนข้างย้ำบ่อยว่าเวลาที่ไม่ว่าจะเกิดการชนะหรือแพ้ให้เครดิตคนชนะก่อน
ครับผม
นะครับเขาทำได้จริงๆ EVOS ในเกมนี้นะครับหลายๆคนก็ใช้คำว่าไม่เล่นเกินตัว แล้วก็เล่นในตามอยากที่ทีมอยากจะเป็นก็คือมีระเบียบในการเล่นสูงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ Buriram Esports ทำได้ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวละครเหล่านี้มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเป็นจังหวะ burst ตัวประเภท burst เลยครับผมถ้าอยู่ใน
ครับ
timing ที่ตัวเองไม่ได้เปรียบการเงินตามด้วยแล้วนะครับจะค่อยๆเล่นยากขึ้นมาเรื่อยๆ ในขณะที่ฝั่งตัวของ EVOS ดี พี เอส จัดจ๋ามากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Rook ไม่ว่าจะเป็นตัวของยอน แล้วแถมเป็น Playmaker เยอะถึง สาม ตัวนะครับ เป็นโอเมน เป็นทีมี่นะครับ เป็นเตียวเซียที่เป็นคนชี้เป้าให้ยอนเล่นง่ายที่สุดเลยนะครับกฎของบุรีรัมย์ตอนแรกคือน่าจะต้องจี้ยอนได้หนักกว่านี้
ครับ
นะครับผมยอนมีอิสระในการเล่นที่สูงไปนะครับจนให้เขามี ดี พี เอส ที่ล้นเกินนะครับทำ damage ได้ถึง หนึ่งแสน หน่วยนะครับในช่วงปิดเกมที่แล้วนะครับแต่ว่าทิ้งเกมที่แล้วไปครับคุณผู้ชมครับโปรย่อมมีพลาดนะครับมีวันชนะแล้วก็มีวันแพ้นะครับแต่ว่าตอนนี้ซีรีส์นี้ไม่จบนะฮะไปดูกันต่อนะครับเกมที่สี่
โอ้ ดูการแบน Buriram United Esports ครับ ขอมาอยู่ First Pick ครับ แล้วจะดูว่าเลือกตัวอะไรตัวแรกครับ เวเลสหรือเปล่าฮะ เวเลสหลุดนะครับ
ไม่รู้จะใช่เปล่าเนาะใช่ครับเวเลสหลุดออกมานะครับผม
เนี่ย จัดไปแล้วครับ เวเลสครับ จากเกมเมื่อกี้ที่เลนกลางดูจะเดินไม่ค่อยได้ครับ
ใช่
และสิ่งหนึ่งที่ Buriram United Esports ไม่มีในช่วง late game แต่พยายามที่จะฝืนไปในช่วงนั้นนั่นคือฮีโร่ที่เป็น ดี พี เอส
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่า ดี พี เอส ตัวเองไม่มีส่วนใหญ่เป็น burst นะครับแล้วพยายามจะ
ใช่ครับ
split farm แล้วก็เข้ามาคือไอ้แยกฟาร์มนี้ไม่ได้ผิดนะเพราะว่าพยายามจะเร่งสเกลตัวเองเพื่อที่จะให้ damage ของตัวเองเนี่ยมันพอแล้วที่จะปิดเกมได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันทำได้ยากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่มันยากเนี่ยผมก็ต้องชมในมือของ เค เอส เอ นะ
ครับ
นะครับทีมี่เกมเมื่อกี้ผมก็ให้เครดิตเขาค่อนข้างเยอะครับในการที่ชุบได้ถูกจังหวะถึงแม้เกมมันจะยากในช่วงต้นเกมนะครับ First pick Veles นะครับ
ใช่
First pick Veles ออกมานะครับจากทาง Real Esports เหมือนเริ่มรู้แล้วแหละว่าเฮ้ยเราต้องกระทุ้งหนักกว่านี้หน่อยนะต้องเอาให้หนักกว่านี้นิดนึงนะครับผม
อะฮะ โอ้โห นี่ครับ ยังมีริกเตอร์อยู่นะครับ EVOS Esports ครับ และตัวโรมมิ่งเป็นบาวดัมริกเตอร์ เมื่อกี้เล่นเตียวเซียนไปแล้วครับ mid lane ครับ โอ้ ทั้งดีแรกคริปซี่ไปหมดแล้วครับ ถ้าเกิดว่าจะเน้นจับนะครับ
ใช่
เพื่อที่จะมาช่วยตัวของบาวดัมอาจจะเป็นอเลสเตอร์ หรือไม่ก็อิกนิสไปเลย
อืม นะฮะ ริกเตอร์เบลดัมครับผมโหมาเน้นคุมพุ่มคุมจังหวะค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
อืม ใช่ไหม จะเลือก mid lane ให้ก่อน หรือว่าจะไป combo
โอ้
กิลกรอดฟอเรนติเนียล
มองไปที่เวเลสเซฟิร่านะครับผม โอ้น่าจะเวเลสกลางกับเซฟิร่า roam แล้วแหละคลาสสิก
โอ้โหกลับมาแบบคลาสสิกจริงๆฮะ คือ เลือกมาเหมือนประชดเกมที่แล้วอะว่าเกมที่แล้วกลางผมเดินอะไรไม่ได้เลย
อืม
เกมนี้แหละผมจะเดินได้ก่อนเสมอนะจากตัวเคลียร์ขั้นสุดยอดของสองนาว
อ่า อืม
สองนาง
อืมแต่ว่าเกมเมื่อกี้นี่นูนูบอดจริงเล่นไม่ได้เลยนะครับผมค่อนข้างเล่นยากใช้คำว่ายากเกินไปก็ยังได้ นะครับ กลายเป็นว่าโดนโซนด้วย ดี พี เอส ฝั่งนู้นที่มันแรงเกินไปแล้วมันก็เสี่ยงเกินไปที่ตัวเองจะไปยืนพกนะครับด้วยตัวของนะวอลไทฟิสแบบง่ายๆนะฮะ
และตอนท้ายต่อให้มีของไปแล้วเนี่ยนะมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดนั้นครับเพราะว่าแต่ละตัวของ EVOS Esports เนี่ย ก็มีความอึดอยู่พอสมควรแล้วจากความที่ไม่ได้เสียเปรียบมาตั้งแต่ต้น นะครับ
จริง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 ความไม่เสียเปรียบตั้งแต่ต้นเนี่ยถือว่าดีก็อย่างที่เราคุยกันนะคุณมินซี่นะว่านี่เป็นเกมแรกของ EVOS เลยในซีรีส์นี้ที่เงินเขานำ
ครับผม
นะซึ่งปกติช่วงแรกคือ EVOS มักจะมีการเงินที่แย่กว่าเสมอนะครับผม เอาละครับมาดูกันต่อครับสำหรับทาง EVOS ครับตัวที่สามครับมาเป็นเทลอันนาสครับผมเทลอันนาสบาวดัมค่อนข้างคลาสสิกทีเดียวนะฮะ
แต่นะครับ
แต่
ไม่เห็นตัวเวฟนะครับหรือว่าเคลียร์คลิปเลนกลางเลยนะตอนนี้
อืมตัวเคลียร์ยังไม่โผล่นะครับ
อ่าเบลดัมมีแล้วหนึ่งตัวครับแต่ถ้าเกิดว่าจะมาช่วยเบลดัมเคลียร์ก็เหลืออิกนิสแหละครับ
อิกนิสผมว่าเกมนี้อิกนิสดูโอเคนะครับ
ถ้าไม่โดนแบนไปก่อนนะครับและบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตไม่น่าจะพลาดจุดนี้ น่าจะบีบนะครับในการแบนอิกนิสและปล่อยให้ไปเล่นตัวอื่นก็เหลือ
ผมก็ว่าไม่น่าพลาด
นาตาเลีย
อ่าหรือนาตาเลีย
อ่าแต่ว่านาตาเลียกับคอมฝั่งตรงข้ามที่มีโอเมนแต่ยังไม่เห็นตัวป่า ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ครับว่าจะเจอตัวป่าเข้ามาล้วง
ใช่ครับ โอ้แล้วก็ตัดยอนครับตัดคู่แข่งตัวเองออกครับผม
ครับ
นะฮะเพราะว่าคู่แข่งเทวนัสอีกหนึ่งตัวนะฮะก็ยอนนี่แหละครับระยะที่ถึงตัวนะครับโอ้แล้วผมมองว่าการหยิบเทวนัสไม่ได้เชิงแค่ว่าจะมายิงนะคุณวินซี่นะนี่คือการเอามาช่วยเซตกับลิกเตอร์นะ
ฮะ หรือ
ถ้ามองดูดีๆ
เออหรือไม่นะเทลนัสอาจจะไปเลนกลางเองก็ได้
เอาเป็นไปได้เทลกลาง
นะครับ เทลกลางโอ้แต่มาเจอเวเลสกับเซฟิล่าผมมันก็มีความเสี่ยงเยอะอยู่นะ
เยอะๆๆยากอยู่เหมือนกันครับ
คือตัวอะไรก็แล้วแต่มาเจอกับสองตัวเนี้ยยืนยากครับ
ใช่ชีวิตจะมีความยากขึ้นมาทันทีเหมือนจะต้องเล่นแบบเป็น mage safe safe อะ mage ที่ดูแลตัวเองได้เก่งๆผมนึกถึงอะไรผมนึกถึงพวกทูเลนอะตัวแบบ safe safe wave wave ได้นะครับผมแล้วก็ไม่เละไม่แย่กับการเจอกับเวเลสมากเกินไปในการโดนดึง
ครับ
นะครับผมจริงๆไม่ไม่ทูเลนก็อิงนิสแต่ว่าคิดคิดประมาณนั้นอยู่นะครับผมเพราะอิงนิสค่อนข้าง safe ก็คือวันๆก็คือ Fire Crash เลยนะ Fire ยืนโบ๊ะบะนะครับเคลียร์ wave ไปวันๆนะครับผมตัดคิวเลน
โอ้ ตัดคิวเลนมาให้เทลอนัสเล่นง่าย
ด้วยครับคุณวินซี่แล้วก็ไม่มีทีมี่แล้วด้วยเล่นไม่ได้นะครับก็ออกไป
และมูลาดก็ โดนโดนตัดไปแล้วนะครับจากฝั่งนู้นนะครับคือตอนนี้เนี่ยตัวที่จะไปล้วงเทวนัส
แบนตัวล้วงเนาะ แบนตัวล้วงกันค่อนข้างเริ่มจะหนักแล้วนะครับไม่รู้จะแบนตัวล้วงเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้ EVOS ขาดป่านะครับ ป่ากับกลางนะคิดว่านะครับเทลผมว่าน่าจะยังเสี่ยงไปเหมือนกันที่จะมาอยู่กลาง
ครับ
นะครับผม
นี่ฮะ
ตัดมาจ้าอ่าอันนี้ยังไม่ได้หยิบผมลืมไปอีกตัวหนึ่งนะครับมาจ้าก็ดีนะครับยืนกับเวเลสนะครับไม่แย่เลยนะครับเพราะว่าคล้ายๆกับที่เราบอกเมื่อกี้แหละนะตัวอะไรก็ได้ที่เวฟเวฟแล้วตายยากๆครับผมมาจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ
อ่าใช่ อ่ะก็เหลือเป็นตัวขาตายอย่างอิกนิสครับ
ใช่ผมคิดว่าสองตัวนะไม่อิกนิสก็เอ่อทูเลนนะครับ
แต่ทูเลน
ดูจะยาก
ไม่มีตัว combo ด้วย
ใช่ดูจะยากหน่อย
ไม่มีตัวช่วย burst
ครับ ดูจะยากๆหน่อยนะฮะ ไม่ก็ป๊อตจัดเลยก็คือไปเล่นเอ่ออิลูเมีย นะครับไม่อิลูเมียก็
โอ้โห
การตัดสินใจที่แย่ที่เคยเกิดขึ้นที่ผมไม่ค่อยชอบหรอกแต่ว่าผมพูดแล้วกันว่าเขาพูดเขาเคยเล่นก็คือกาลี
โอ
นะครับผม
้
แล้วมาเป็น
โอ้ยังไม่หยิบครับ
ร็อกซี่นี่ปกติกักสุดเลยนะขอดูตัว ขอดูตัวก่อน เออ
แต่เล่นนาคอสเหรอครับ
ตัว
เล่นได้นะ อ่ากระโดดเข้าไปถึงแล้วฝั่งตรงข้าม skill ในการหยุด
ผมนึกถึงมีมหนึ่งที่เราเคยคุยกัน
อ่ะฮะ
อาวุธลับของบุรีรัมย์
นาคอสเหรอ
<laughs> คือ
นึกอะไรไม่
คือเคยคุยกันขำๆนะฮะก็คือประมาณว่าอาวุธลับของบุรีรัมย์ นาคอสพี่เนท
ครับผม อ่าแต่ดูนาคอสในเกมนี้ อืมเข้าไปอาจจะได้เทลนะแต่มีสิทธิ์ที่โดนดักจับได้ง่ายนะ
อืม อ่า โอ้
โอ้ มาแบบนี้ครับ ฟินิกยืนเล่นเหรอฮะ
แต่เอาจริงๆมันเสี่ยงนะ
ใช่นาคอสมัน ไม่มันเสี่ยงครับ เพราะเข้าไปบางทีแบบ damage อาจจะไม่พอด้วยนะครับ ที่พุ่งเข้าไปในช่วงแรกครับ แล้วไปฟันฟันใส่ฮะ
ครับผม แต่เกมนี้ก็โยกไปเวเลส roam ได้อยู่นะ คือเอาเวเลสไปปั่นได้นะครับผมถ้าอยากจะเอาเวเลสแบบไปไปไปเดิน roam คู่กับพวกเฟนิกซ์พวกแบบมาล็อกนะฮะก็ได้อยู่แล้วมาเป็นมาล็อกซึ่งล้วงข้ามหัวไปเลยนะครับผม
ใช่ครับ กระโดดข้ามมิติไปครับ และตัวของเฟนิกซ์ก็เป็นตัวเคลียร์ creep ที่ดีด้วยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอนโซเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขาดกลางฮะ อันนี้น่าจะไม่ใช่เฮ้ยเขาขาดป่าเทลกลาง
เทลกลางนะครับถ้าเกิดว่าเลือกเอนโซมาเทลก็จะเป็นเทลกลางทันที
เทลกลางแล้วเทลกลาง ใช่ครับถ้าอย่างนี้คือเทลกลางนะครับผม
โอ้โห เทลกลางแล้วมาเจอแบบสองวง
โอ้ยากอยู่นะ
สองวงซ้อนเซฟิล่าเวเลส
ใช่ไหมยากอยู่นะ
แล้วจะเคลียร์ creep สู้ยังไงครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเอนโซเบลด้ามันดุอยู่นะคุณวินซี่
อ่าใช่
มันดุอยู่นะคือมันจับเปลี่ยน
ดุ
position สองทีเลยนะ
ดุแบบ single target แต่อย่าลืมว่าตัวเซฟิล่ากับเวเลสและโอเมนเป็นตัวที่ยื้อได้ดีมาหลอกก็ด้วยเฟนิกซ์ก็กระโดดหนีได้
อ่า ฮะ เอาไงครับแต่เหมือนจะใช่แล้วแหละ เฮ้ยเลี้ยวอ่ะ
เลี้ยวมาเป็นเอเลนดอร์
อ๋อเอาเอเลนดอร์วันนี้เราเจอสามครั้งแล้วครับ
ครับ
ใน matchup ที่ฝั่งตรงข้ามหยิบมาหลอกแล้วหยิบเอเลนดอร์ใส่หน้าเนาะคุณวินซี่เนาะเห็นสามครั้งเลยนี่คือครั้งที่สามของวันนี้นะครับมาล็อกกำลังจะเป็นตัวที่ ได้รับความนิยมในตอนนี้ด้วยหลาย ๆ อย่างครับ เรื่อง buff แล้วก็เรื่องของแอนิเมชันในความไว
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เลยมาล็อกเริ่มกลับมาใน meta นะครับ ในขณะเดียวกันเอเลนดอร์ก็จะเหมือนเป็นตัวตบหัวมาล็อกนะครับผมในทางตรง ๆ เลยก็คือการ poke และการ kite นะครับผม
นี่ฮะเล่นสอง fighter หนึ่ง carry ยิงไกลนะครับ Buriram United Esports ครับเริ่มกลับมาใน way ของตัวเองแต่ว่าดูไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับดับเบิลโอเซเน็กที่ต้องเล่นสาย fighter
อ่า
นะปกติจะเห็นเป็นตัวยิงซะส่วนใหญ่ครับ
ตัวระยะใช่ไหมตัวระยะนะครับผม แต่อย่างว่าแหละครับ นี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งซึ่งคนที่เข้ามาในทีมนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตต้องได้รับบททดสอบอย่างหนึ่งซึ่งผมมั่นใจฮะก็คือความยืดหยุ่นในการเล่น
ครับ
และต้องเยอะฮะยิ่ง meta สมัยนี้เนี่ยนะคุณวินซี่เนาะทีมไหนที่สามารถยืดหยุ่นได้มากกว่าก็จะ draft ง่ายกว่า
ใช่แล้ว
เอาละครับมาดูนะครับในเกมที่ สี่ ครับคุณผู้ชมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมาเจอกับ EVOS Esports ครับเกมนี้น่าจะสนุกอย่างแน่นอน
ความบันเทิงจะอยู่ที่ฝั่งใครครับ EVOS Esports ได้กำลังใจจากเกมที่แล้วมาฮะ
ครับผม
และ Buriram United Esports เนี่ยครับจะต้องสร้างความมั่นใจกลับคืนมาเช่นกัน
ถูกต้องฮะ
นี่โดยเฉพาะคนนี้ครับที่เกมที่แล้วเนี่ยโอ้โหแทบอย่างที่ซันบอกว่าบอดนะฮะ
บอดจริงฮะ
อ่าคือแบบไม่ออกไม่อะไรนะแต่เกมนี้เลือกมาเหมือนประชดเกมที่แล้วครับ
โชว์หน่อย
อ่า
เอาละครับไปดูในเกมกันครับผม
มาเลยฮะเกมที่สี่ครับในคู่สุดท้ายครับสัปดาห์ที่สามวันที่สองฮะ
ใช่ฮะ
ของรายการ ROV Pro League สองพันยี่สิบ Summer นั่นเอง
ถูกต้องครับผมเอาละฮะแต่ซัมเมอร์อยู่บุรีรัมย์นะฮะ
เฮ้ยเนี่ย
หยอกหยอกดูในเกมมันครับเกมมันค่อนข้างตึงเลยฮะเฮฮากันเล็กน้อยนะครับเอาละมาดูกันครับเป็นนูนูครับผมได้เล่นเป็นเวเลส
ครับ
mid lane นะเออเวเลสกลางอีวอสก็ตามสูตรครับผมมาช่วย wave clear ฮะ
นี่ไปครับเวฟปั๊บปั๊บนะฮะ
แต่คู่นี้ก็ขึ้นชื่อนะใช้ทรัพยากรคนน้อยนั่นก็คือเวเลสโดยเดียวก็เคลียร์ได้ดีแล้วฮะ
นี่เดินมา
แค่เซฟิล่ายืนยืนให้แล้วก็นี่ฮะตามสไตล์คู่นี้ครับจำกันได้นะภาพเนี้ย
เดินมาเช็คนะครับว่าไปจบนะครับเริ่มที่บัฟฝั่งไหนครับ
ใช่ฮะฉายาเวเลสเซฟิล่าครับคู่หูระเบิดป่านะครับผมนี่ฮะตามภาพครับผม
นี่ขาดแค่มาหลอกมาเดินด้วยนะ
ใช่โอ้โหมาเป็นคอปตี้เลยนะเออเออจะว่าไปก็ใช้มาหลอกคุ้มดีนะเซฟิล่านี่คือแบบใช้งานได้เต็มที่ฮะเกมนี้
อ่า นี่ปาดใส่ฟันฟันครับปาดโดนนี่ตีเป็น ทู damage เลยนะ
ครับผมคือตอนนี้มาล็อกก็ยังจะไม่เจอผลกระทบอะไรจากเอเลนดอร์หรอกครับจนกระทั่งมาล็อกเริ่มจะไป split push แล้วไปเจอหน้าเอเลนดอร์มามารับ wave นะครับผมตอนนั้นจะปวดหัว
หรือไม่เอเลนดอร์ก็จะมาหามาล็อกเอง
จริงนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยจะปวดหัวนะครับ
เนี่ยเดินคุมโซนกันไปครับตอนนี้เฟิร์สวันเลเวลสี่แล้วนะครับ
ฮะ
ในขณะที่เสถียรยังเลเวลสามอยู่เลยนะครับเพราะว่าโดนตัด creep ป่าไป
ครับและนี่ครับคุณผู้ชมครับข้อดีอย่างมากที่เป็นดั้งเดิมเนาะ original ฮะของมาล็อกก็คือความไวในการ
ครับ
wave clear ฮะ
ใช่
creep ครับของเขาไวจริงฮะ
แล้วเขาฟันเป็นวงกว้างด้วย
ใช่ แต่อย่างที่ว่าครับแอนิเมชันปรับครับโอ้โหหลายตัวนี่เหมือนจะ comeback นะคุณวินซี่นะกลับเข้ามาใน meta นะครับมาล็อกก็เป็นหนึ่งในนั้นชีวิตดีๆ
นูนูครับ มาเปิดสายสปิริตเซนเนลและเรียกเฟิร์สวันครับ รวมไปถึงซัมเมอร์มาด้วยครับดับเบิลโอเอ็กนี่ มาจากเลนล่างเลยนะฮะ
ครับผม
เผื่อมีจังหวะกระทะ
ปะทะ
เอาครับผม
โอ้โหแสดงคุณหิว นะ
นิดหน่อย
นะ เล็กน้อยถึงปานกลางแต่มีคนหิวกว่าเราแน่นอนนะ <laughs> ดูดูเวเลสดูเวเลสน่าจะหิวน่าดูเลยรอดักหน้าปากซอยนะ <laughs> สั่งกะเพราหน่อยป้าเดินมา <laughs> หิวข้าวเหลือเกิน
มังกรยังไม่มีใครล้มลงได้นะฮะ สถานการณ์ยังไม่เป็นใจ
ใช่ทั้งคู่ก็ค่อนข้างเน้นโซนพื้นที่นะครับ ไม่เล่นเสี่ยงเหมือนกันครับถึงแม้จะเป็นเซฟิร่ากับเวเรสกลางเล่น safe แล้วก็ wave clear
อืมโอ้ ย นูนูครับเวนอมใส่เลยนะเมื่อกี้
อันนั้นใส่คลิปมา wave clear นะฮะ
อ่าถ้าโดนคนด้วยก็กำไร
ใช่
เอาข้างล่างครับลึกเกินไปหรือเปล่าฮะ เอ็นที
เออเหมือนจะมังกรอยู่นะอ่ามังกรอยู่นะครับผม เอ็น ที ก็คงไม่ทำอะไรกับพวกเขาครับไปครับมังกรตัวแรกครับ buff นี้จะมีผลกับเกมนะคุณวินซี่เนาะ
ครับ
ไอ้ buff มังกรนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวดูเวเลสฮะ <laughs> มันจะดูไม่แรงแต่มันจะแรงขึ้นมานะครับผม
แต่มีพลังในการเผาครับ burning
ใช่ burn baby burn wave clear ไปครับโบ๊ะไปหนึ่งทีครับบับเข้าไปฮะตอดเลือดอู้ยดึงไม่โดนนะ
ตีฮะ คือประเคนทุกอย่างครับใส่ลมใส่อะไรก็ กดไปก่อนนะ
โยนไปเถอะ เออมี cooldown เป็นแค่ทรัพยากรนะ mana ตัวเองไม่มีใช้กดไปนะครับผม
ใช่ครับเป็นคนที่ทำสัญญากับวีร่ามานะครับและได้พลังตรงนี้
ใช่ฮะโอ้ยแล้วก็ตกปิจูมาครับตรงนี้โอ้ย
โอ้ย ดึงได้มาแต่พี่ชูครับดูเหมือนจะสู้ครับอันนี้แกร็บจับใส่นูนูฮะ
สวนนะเหมือนจะสู้เอาละ เอาละเราช็อกมาเต็มเต็มเลยครับตรงนี้จับหุบขึ้นมาครับเบรกไว้ได้สวยอยู่แล้วยังไงก็ดับเบิลโอเซนเอ็กครับจะออกไปได้หรือเปล่าเอ็นทีตามเข้ามาชาร์จลงไปครับโอ้แต่
ช็อก
first blood ไปอยู่กับทางด้านดับเบิลโอเซนเอ็กแล้วไฟอย่างนัวแต่แผงหน้าผ้าเย็นดูเหลือเกิน damage ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอ โอ อี แล้วระเบิดไปอีกครับผม
นี่ฮะช่วงทิ้งท้าย
buff มังกรเนี่ย
บัฟมังกรกับเครื่องหมายโจรขโมยขโมยชีวิตมาเลยฮะ
นี่ที่เราคุยกันนะมังกรเนี่ยถึงแม้ว่าเรื่อง เอ็กซ์ พี จะต่ำลงครับแต่สิ่งที่มันเลวร้ายที่ฝั่งตรงข้ามจะโดนคือการเผาของ buff มังกรนะ
และการยื้อแบบเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ EVOS Esports ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งกับทีมที่มีทั้งเวเลสเซฟิล่า
มาล็อกตัว
มาหลอกฮะ
โอ้โหมันหนักเนาะหมายถึงน้ำหนักตัวโอ้โหแล้วนี่ขายยับตามที่เราคุยกันที่เราคุยกัน
นี่ ปักปุบปัก อืม
เป็นตัวที
เจ็บจริง่
สามารถบูลลี่ฮะหรือว่าแกล้งนะฮะมาหลอกได้อย่างหนักที่สุดตัวหนึ่งในเกมแล้ว
เอาครับรอดูมีใครจะมาครับแถวนี้หรือเปล่าโอ้โหและดูเดินครับสี่คนฮะ
เดินเป็นบ้านตัวเองเลยครับแล้วซัมเมอร์ครับเตรียมไปเซตหาพี่จูครับแอโรเคออสครับพยายามจะดึงให้พี่จูออกมาจากวงให้ได้ครับโอ้ดึงเหลือเกินเอ็นทีเตรียมเข้ามาซ้อนพี่จูทนพิษบาดแผลไม่ไหวมีจังหวะตามต่อครับแต่ต้องจ่ายด้วยตัวของสเปนฟริกเกอร์ครับผมแล้วเสถียรครับ น่าจะเข้าไม่ได้แล้วครับผมผมต้องปล่อยให้นะพี่จูต้องตายแห้งไปฮะ
นี่ฮะและตอนที่ยื้อไปเมื่อกี้นี่เสถียรตะโกนลั่นห้องเลยว่าหมาหลอกกำลังมาหมาหลอกกำลังมา
ว่า
มาหลอกมาหลอน
เหมือนเขาเป็นผู้คุมเลยผู้คุมประตูนรกอะแล้วมีมาหลอกยืนเป็นแบบผู้เฝ้าประตู
คุณคิดสภาพถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ยมาหลอกเคลียร์ creep ได้ไวกว่าเสถียรที่ไม่ได้เคลียร์ไว้ก่อนหน้านั้น และเข้ามากระโดดกลางวงนะครับ
เออ โอ้โห
มันจะย้ายจุดสงครามหรือว่าเรียกว่า อ่า war zone จากเลนกลางมาตรงนั้นแทนเลยนะ
ถูก นี่นี่เอาใหญ่เอาใหญ่นี่ฮะอ่าเนี่ยมายืนคุมประพฤติครับผม <laughs> นายยังมาอยู่กับเราตรงนี้ไม่ต้องไปเติมไฟ
นี่ครับ
โอ้โหมาเป็นปาร์ตี้เลยไหนใครคุมโอ้โหนี่ฮะมีเพื่อนก็ใช้
โอ้โหเนี่ยพูดถึงเหมือนแบบนึกถึงคำที่ผมชอบโดนสัมภาษณ์บ่อยๆนะ
ทำไมฮะ
มักจะพูดว่าต่อให้คุณไม่เข้าหาอีสปอร์ตอีสปอร์ตก็เข้าหาคุณเองฮะ
โอ้โหนี่เข้ามาเป็นปาร์ตี้เลยคุณ
เหมือนเหมือนตัวนี้เลยฮะ อ่าต่อให้คุณไม่มาเขาก็จะมาเอง
ชีวิตคนเราเหมือนแรงดึงดูด นะครับผมโอ้เซ็ตโอ้ยวอลวอเตอร์สวยมากครับตรงนี้นอนนั้นโดนเลยครับผมโอ้ยมีเคียวไม่พอครับโดน
ใช่ครับ อ๋อ โอ้โห
buff มังกรภาคสองครับผมโดนอีกแล้วฮะแล้วต้องรีบหนีทันทีครับสำหรับทางเสียนะเหมือนจะได้
อืม
tower ไหมระเบิดไปยังไม่พอแต่ว่าก็กำไรมาแล้วฮะ
สวยจริงอะไรจริงนะหุบลงไปเมื่อกี้ แต่สิ่งที่แตกต่างก็ย้ำตามซันวอลเลยครับ
ครับ
เพลิงมังกรครับ Fire Dragon
ใช่ครับโอ้แล้วยังไม่จบอีกครับผมตรงนี้ครับมาดึงฮะ โอ้แต่เมื่อกี้ต้องชมเครดิตในส่วนของทางปองนะอิสดิวครับโอ้ด้านล่างครับเหมือนจะมารุมมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มครับโอ้โหกลับบ้านคิดถึงบ้านเหลือเกินคิดถึงบ้านออกไม่ได้ครับพันนิชยัดหน้าเข้าไปอีกเคียวเด้งไม่พอเรียบร้อยตายทันทีแล้วมาดูด้านบนครับ
ล่างฮะล่างล่าง หืม โอ้
action กันมาต่อนะครับพยายามจะตี tower ครับซัมเมอร์มองมองอยู่แต่อันนี้ไม่น่า work ครับบอกกลับดีกว่าครับไม่งั้นเราจะกลายเป็นนะฮะผู้เสพความตายภาคสามครับผมโอ้โห
ใจอ่ะเข้าไปแล้วนะ
ฮะ
เออแต่เพื่อนเบรกกายเนื้อไว้
บอกอยากเข้าไปเลมอนนะครับอยากเข้าไปนะฮะแล้วเข้ามาต่อตรงนี้ครับตี
อ่า
tower ตรงกลางครับแล้วอู่จะเข้ามาหา เค เอส เอ ครับผมแล้วช็อกตามมากะจะเอาครับผมต้องยอมบังคับให้เสีย flicker ไปอีกมีแต่การสูญเสียเต็มแผนที่ไปหมด
ดูครับวางเนตรวงแหวนลงมาใครก็กระเจิงฮะ
โอ้โหแล้วนี่
โอ้ชอบร่างนี้มาก
ใช่ฮะได้พื้นที่เลยครับคุณวินซี่ครับ
อ้าว นี่ไม่ใช่บ้านเขานะพี่ชู
อ๋อ อ๋อเอ๊นี่มันผิดฝั่งหรือเปล่านะ เอโต โอ้ป่าเรียบร้อยครับผมโอ้
นี่คนคนหรือโรตีนะฮะ
อาริกาโต ทำไมฮะ
โอ้นวดซะขนาดนี้
โอ้โห แต่ห้ามกินดิบนะครับผม
ครับ
นะฮะแล้วเฟิร์สวันโดนบ้างครับเซอร์ไพรส์ก็มาอ้าวนี่เจอดักได้
โอ้โหวัน
shutdown แล้ว shutdown เป็นเสถียรด้วยนะ อันนี้คือดีนะ
ดูดีนะครับ ในขณะที่ไปลง skill กับตัวที่นะครับเราคิดว่าเอ้ย น่าจะไม่รอดจริงนะครับ
อ่ะฮะ
เขาก็ไปรอครับคือพยายามจะดักนิสัยส่วนตัวว่าพอเห็นว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะฆ่าได้แล้ว
อ่าอ่า
ตัวที่จะฟาร์มเนี่ยก็จะหนีไปฟาร์ม
อ่า
และไปดักในจุดที่เขากำลังจะมาฟาร์ม
แสดงว่าพัฒนาการเรื่องการอ่านเกมสู้กับบุรีรัมย์นี่คือดีขึ้นเยอะเลยนะเหมือนรู้แล้วอะรู้รู้เหลี่ยมแล้ว
อ่า ดูตามสัญชาตญาณครับว่าคนบางคนจะมีนิสัยส่วนตัวอะไรประมาณประมาณแบบนี้
ขออนุญาตใช้คำว่าสัญชาตญาณพรีเนสได้ไหมฮะ
ครับ
เปิดมันนะครับเป็นพฤติกรรมครับผมโอ้แล้วนี่ฮะ
โอ้ย
ห้าวครับผมโอ้โหห้าวเยอะเพราะมีเพื่อนนี่แหละครับโอ้โหดูการ burst damage ครับของทางเอเลนดอร์แรงเหลือเกินอิสริลตามมาเติมพยายามจะ save อยู่ตรงนี้ครับลากเข้ามาเรียบร้อยโดยพี่จูครับผมอีวอสเหมือนจะเริ่มกำลังมาทีละเล็กทีละน้อย
อ่ คนน้อยๆสู้ไม่ได้มาโถมทั้งทีมครับ แต่มันมีสิ่งที่ต้องแลกมา
นั่นเลยฮะ
นะครับ ได้คนมาก็จริงแต่ราคาที่จ่ายคือ Dark Slayer
ใช่ครับผมได้ตัวของ Drake Forester มาปล่อยที่เลนข้างนะฮะก็ต้องมาดูต่อไปว่าใช้ได้มากขนาดไหนแลกกับตัวของมังกรใหญ่ ที่ทางตัว EVOS ได้มาเป็นตัวแรกฮะ
คือตอนนี้ฝั่งของ EVOS Esports ต้องเลือกบวกในขณะที่ Buriram United Esports ไม่มีมาหลอกอยู่ใน fight ฮะ
โอ้โห
ทุกครั้งที่มาหลอกมาทีไรนี่ โอ้โห ความหลอนจะเกิดขึ้นทันทีเนี่ยมาแล้วฮะ
ใช่ครับมามาหลอกมาหลอนจริงครับผม
แต่มาหลอกนี่เป็นตัวที่ยื้อได้นานมากครับเดินมาแล้วครับ
ครับผม เดินมาทำท่าจะบวกครับผมโอ้บวกจริงแล้วครับโอ้กระตุกหน้าเข้ามาครับ stun ลงไปหนึ่งทีพีจูยังคงออกได้อยู่ไม่ยากครับเนื่องจากว่ามี sprint อยู่นะฮะกด sprint ออกเข้ามาจากวงทันทีฮะ
นี่ครับเรียนรู้ได้เร็วครับ EVOS Esports ครับ เห็นว่ามาหลอกมาเสร็จปุ๊บ แล้วไม่น่าจะชนะ team fight ถอยทันที
ไม่รอช้า
และหาจุดที่มาหลอกไม่อยู่ครับ
ใช่
คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนร่วมทีมครับอย่างเคสเซนครับต้องคอยแจ้งต้องคอยดูกันครับว่ามาหลอกอยู่ตรงไหนครับ
ครับผม โอ้แต่ว่าอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมครับว่าทางตัว Buriram United Esports เริ่มเล่นกันเป็นกระจุกแล้วนะฮะ
ครับ
ไฟสี่มาเต็มแล้วครับผมในขณะที่ทาง EVOS ครับก็ damage แรงนะอิลันดอร์ตอนนี้ damage ค่อนข้างเข้าขั้นอันตรายอยู่ฮะ
เรียกว่าติดกล่องกลวยดีให้เฟิร์สวันแล้วนะครับ
ทำไมฮะ
จะได้ไม่เคว้งอีกต่อไป
โอ้โห
ไปเคว้งที่เลนล่างทีเดียวนี่ โอ้โหบอกเลยว่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับ
ชีวิตเปลี่ยน ใช่ครับ เหมือนไฟก็จะเริ่มกันมาใช่ฮะมีการดักครับโดยเสถียรครับผมมี
อ่ะข้างล่างครับ
buff มังกรด้วยนะฮะ จ้าเอ๋เจอมาเอามาหวดกันเถอะมาหวดกันเถอะแต่ที่ไหนได้มันเป็นกับดักกับดักซ้อนกับดักอีกทีนึงครับผมโอ้โหเป็น trapception แล้วกลายเป็นปิจูครับผมโอ้ยลูกพี่ลูกพี่ดีไปลูกพี่ <laughs> บอกบอกมือละโอ้โหโกเมนนี่โอ้หัวหน้าแก๊งตายด้วยครับผมนี่คือการดักเซปชั่นดักในดักอีกที
โอ้ ฝันซ้อนฝันฮะแต่นี่คนซ้อนคนนะฮะ
โอ้โห โอ้พลาดเลยฮะช็อตนี้ฮะความคึกคะนองเพียงน้อยทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป
ดูครับพยายามจะบวกในจุดที่ไม่มีมาหลอกแล้วนะแต่เหมือนว่าบุรีรัมย์อีสปอร์ตก็จะรู้ว่าเขาจะพยายามทำอย่างนี้
นะ
ก็เลยใช้ทรัพยากรให้น้อยสุดและคิดว่าน่าจะเก็บตรงนี้ได้
โอ้ตบบามาเลยครับจังหวะนี้ฮะบอกว่าเอาก่อนแล้ว tower อันนี้แล้วโอ้โหช็อกกระหน่ำ
โอ้โห
summer sale ไปสามตัวครับแผงหน้าพังหมดเลยนะครับไปถึงสองตัวต้องมาใหม่ครับเกิดมาครับเสถียรกับพี่จูกับคู่หูระเบิดเลนนะครับตอนนี้พยายามจะเข้ามาตีใส่ลากดับเบิลโอเซเน็กมาโอ้โหเรียบร้อยครับได้ไปหนึ่งตัวแล้วซัมเมอร์เข้าไปดึงขึงใส่ตัวเสถียรแล้วโอฟริเกอร์เข้ามาฟาดด้วยแล้วเตรียมปิดเกมทันทีครับสำหรับทางตัวของบรัมส์อีสปอร์ต wave หมด wave หมดพอหรือเปล่า wave หมด wave เข้ามาแล้วเรียบร้อยเหมือนจะรู้ผลกันแล้วครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเก็บไปด้วยแต้มสามต่อหนึ่ง
หยุดไม่ได้จริงๆครับทำ โอ ที ตลอดเวลาครับและสุดท้ายนี่ ฉุดไม่อยู่ครับ ชนะไปแบบ สามหนึ่ง ครับ จาก combo แบบคลาสสิกที่เราไม่ได้เห็นมานานมากมาหลอกเซฟิล่าเวเลส
โอ้เราทำได้ดี
เนี่ยนะครับ มาหลอกเซฟิล่าเวเลส ส่วนพี่เนทนี่ hit and run ตลอดเวลา
ผมมองว่าเกมนี้ต่างฝ่ายต่างอ่านเกมแบบ real time
ใช่ครับ
ขณะนั้นเลยเนาะ
พยายามจะก้าวข้ามความคิดของฝั่งตรงข้ามเสมอ
ทุกก้าวเลย
นะฮะคนหนึงเห็นแบบเออน่าจะเป็นอย่างนี้เราก็ไปรอตรงนั้นนะครับ แต่ว่าพอเห็นนะครับและก็นะครับแก้ไขในจุดที่ผิดพลาดนะครับและเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับที่ทำได้ดีกว่าประมาณแบบ เอ่อขั้นหนึ่งนะครับเสมอเลยฮะ
นั่นแหละครับ แต่ว่านั่นแหละครับ สำหรับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวความคาดหมายมากแล้ว
อ่าใช่
เพราะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่สู้ยากมาก แต่อีวอสได้มาหนึ่งแต้ม ผมว่าไม่ไม่ไม่โอเคแล้วนะมันโอเคแล้วนะสำหรับผมมันค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ เพราะว่าสู้ยากจริงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเกมนี้ผมว่าทรง อีวอสก็ดีเหมือนกัน เริ่มดักได้แต่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตก็เริ่มไหวตัวทันเหมือนกัน
ครับผม และอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่นะครับครึ่งแรกของซีซั่นเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้เข้าสู่ครึ่งหลังครับที่จะต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
และก็จะต้องขับเคี่ยวในการเจอกันนะครับให้ได้มากขึ้นนะครับ และก็ต้องคว้าแต้มที่สำคัญให้ได้
ใช่ฮะ
นะฮะก็แข่งกันเป็นระบบ double round robin นะครับเพราะฉะนั้น EVOS Esports ครับมีเวลาที่จะศึกษาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับผม
Esports ครับอีกครึ่งฤดูกาล
เพิ่มเติม
นะครับ
นะครับเผื่อเอาคืนรอบหน้านะครับในเกมนี้ผมมองว่าการดักแผนซ้อนแผนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตหัวไวฮะรอบนี้
ครับ
อี วอส พยายามจะดักหนึ่งเก้าครับอย่างที่คุณวีซี่อธิบายนะครับเขาดักหนึ่งเก้าบุรีรัมย์โดนแล้วรอบหนึ่ง รู้แล้วรอบหน้าเขาจะดักยังไงแล้วจับได้นะครับจับได้ที่ว่าก็คือคู่หูระเบิดเลนนั่นแหละนะครับก็คือเสถียรนะครับกับพิจูนะฮะโดนจับได้เสร็จเกมเริ่มเสียโมเมนตัมทันทีฮะ
นี่ครับและสิ่งที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตทำและสำเร็จนะครับคือการรู้จักรอนะครับคือพอเห็นว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเสร็จปุ๊บนะครับจะไม่ผีผามนะครับไปโดนจุดเดิมๆครับรอจนเห็นว่าเอ้ยมีอะไรที่เราจะทำได้และได้เปรียบฝั่งตรงข้าม
อ่า ครับ
ค่อยเข้าไปครับ
ใช่
อ่าไม่เหมือนตอนที่เขาโดนตอนแรกที่แบบว่าเออพยายามแบบจะเดินเกมให้เร็วกว่าเขาแต่เดินเร็วเกินไปและเขารู้ step ในการเดิน
แล้วเกมนี้อีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เอ็น ที เล่นยากมากครับเป็นดับลิกเตอร์ที่เล่นยากนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นฟินิกซ์นะครับเอาจริงลิกเตอร์คือทุกตัวที่ตัวยิงไกลมาเปาะแปะเปาะแปะหน้าเขาอะนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวแถวหน้าที่มันมีเนี่ยมัน
ครับ
damage มันหนักด้วยนะครับลิกเตอร์ค่อนข้างรับ wave ก็หนักแล้วฮะแต่ว่า เอ็ม วี พี ครับผมนั่นคือเวเรสครับผมเกมเมื่อกี้โดนมาหนักเอานี่เอาคืนหน่อย
เล่นเหมือนโกรธใครมาครับเดินหน้าคือแบบไม่สนใจว่าคนนั้นคือใครกระโดดเวนอมใส่ก่อนเลยอ่ะ
โดดเหยียบอย่างเดียว ใช่ฮะจากคนจากคีปคือโดดหมดนะครับผมก็เป็นแผงหน้าที่ดี
อืม คือ ใช่ครับคือการใช้เวนอมใส่
นะฮะ